สำหรับคลิปนี้ทีเด็ดก็อยู่ที่น้ำปลาพริกนะครับ ถ้าใครยังไม่มีสูตรก็ลองใช้สูตรของผมได้เลยนะครับ สูตรนี้รับรองราดข้าวแล้วไม่เค็มมากครับ ถ้าทานกับไข่กับข้าวแล้วจะพอดี เป็นเมนูไข่ข้น ราดน้ำปลาพริกนะครับ จะใช้กุ้งกุลานะครับสามตัว เด็ดหางไว้เลยครับ แล้วก็ปลาหมึกสัก สามสี่ ชิ้น ตามชอบครับ ก็สำหรับกุ้งกับปลาหมึกที่เราซอยแล้วก็ลวกให้สุกเลยครับ สำหรับไข่ข้นก็ใช้สองฟองปกติของราดข้าวสักหนึ่งที่นะครับ แล้วก็นมสด เทพอประมาณครับหนึ่งเทนำกุ้งกับปลาหมึกที่เราลวกแล้วใส่ตีรอได้เลยครับ สำหรับมือใหม่ใครทำไข่ข้นนะครับ ก็คิดเอาไว้ว่าทำไข่เจียวไม่ต้องกลับหน้า คนก็คนไปก็ ให้ออกนิ่มๆนุ่มๆก็ใช้ได้แล้วครับ มะม่วงต้องเป็นมะม่วงเปรี้ยว ผมว่าดีที่สุดครับ ถ้ามะม่วงออกมันๆผมว่าไม่เข้ากับน้ำปลาพริก แต่ใครอยากจะแยกไว้ต่างหากก็ได้นะครับ แยกไว้ข้างจาน ส่วนผมว่าราดไปกับน้ำปลาเลยจะอร่อยครับ ส่วนมะนาวคั้นสดย่อมหอมกว่ามะนาวขวดที่คั้นมาเป็นน้ำให้แล้วนะครับ แล้วที่เหลือก็เป็นส่วนผสมทั้งหมดรวมๆเลยก็จะมีน้ำปลาชูรสนะครับ ขาดไม่ได้อยู่แล้วผงนัวกับ น้ำตาลหนึ่งช้อนชาให้ความหวาน แล้วก็มะนาวบีบ ก็ตีให้เข้ากันก็นี่แหละครับ เป็นรสชาติของพริกน้ำปลา หน้าตาของพริกน้ำปลาก็มีพริกครับ ขาดไม่ได้ก็วันนี้ใช้สีแดงหน่อย แล้วก็กระเทียมสักเม็ดสองเม็ดตามชอบครับ หอมแดง หัวสองหัวก็ประมาณนี้ครับ ต่อการทำราดข้าว ก็จะมีสูตรทำน้อยอีกสูตรหนึ่งก็คือน้ำปลาสองน้ำตาลหนึ่งเหมือนเดิมชูรสปกตินะครับ แล้วก็มะนาวสองซี่ อันนี้ก็จะทำน้อยเทได้หมดเกลี้ยงเลย อันนี้ผมทำเยอะเป็นสามช้อน ก็เหลือก็จะเก็บเป็นน้ำปลาพริกต่อไป นี่ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ เพื่อนๆ ทำดูได้เลยครับ ลองดูนะครับ